สวัสดีครับ ผมทนายชวิน ลาภพิทักษ์พงศ์หัวหน้าสำนักงานถนอมศักดิ์ทนายความและการบัญชี หากคุณประสบปัญหาทางด้านกฎหมายสำนักงานถนอมศักดิ์ทนายความและการบัญชี พร้อมที่จะให้บริการคุณแบบ one stop service ครบจบในที่เดียว การันตีเป็นสำนักงานอันดับหนึ่งในเขตประเวศกรุงเทพมหานครที่ให้บริการมากว่า 50 ปีจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทชั้นนำอันดับต้นๆของประเทศ เรามีทีมทนายที่เชี่ยวชาญในตัวบทกฎหมายในสาขาต่างๆ ที่พร้อมที่จะให้บริการและมีประสบการณ์มามากกว่า 30 ปี ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายต่างๆ เช่น กฎหมายมรดก ซึ่งเราอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการแบ่งมรดก หรือมีการยักยอกทรัพย์มรดกไป หรือแม้แต่กฎหมายครอบครัว ซึ่งเป็นการฟ้องหย่าระหว่างสามีหรือภรรยาอาจจะต้องมีการแบ่งทรัพย์สินของสามีภรรยาหรือเรื่องบุตร กฎหมายที่ดิน หรือแม้แต่เรื่องการเวนคืนที่ดิน ซึ่งการเวนคืนที่ดินรัฐจะจ่ายค่าชดเชยให้เรา ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะจ่ายไม่เพียงพอจ่ายน้อย ซึ่งเราจะพยายามเรียกร้องสิทธิ์ให้ท่านได้รับจนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้อย่างเต็มที่ตามที่กฎหมายเปิดช่องให้ หรือแม้แต่กฎหมายอาญาซึ่งเราถูกละเมิดสิทธิ์เราก็จะป้องกันหรือว่าจะพยายามทำให้ท่านได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มที่ แม้แต่กฎหมายปกครอง ซึ่งเราอาจจะถูกเจ้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยไม่เป็นธรรม เราพร้อมที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ท่านได้อย่างถึงที่สุด หรือแม้แต่กฎหมายแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายนายจ้าง หรือฝ่ายลูกจ้าง ซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรม เราพร้อมที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ท่านได้รับตามกฎหมาย การจัดทำนิติกรรมสัญญา หรือพินัยกรรม มีการจัดเตรียมร่าง และก็จัดเตรียมเอกสารให้ถูกต้องตามแบบตามเงื่อนไขของกฎหมายทุกประการ และในส่วนของธุรกิจ เราก็ยังมีการให้บริการทางด้านกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยเฉพาะในส่วนของกฎหมายหุ้นส่วนบริษัท กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเครื่องหมายการค้า ลิขสิทธิ์สิทธิบัตร กฎหมายภาษีอากร ในการวางแผนภาษีอากร รวมถึงการวางรูปแบบองค์กร และกฎหมายการลงทุนเป็นต้น เพราะปัญหาของคุณคือหน้าที่ของเรา ให้สำนักงานถนอมศักดิ์ช่วยแก้ปัญหาให้คุณนะครับ โดยท่านสามารถติดต่อทีมงานของพวกเราได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลยนะครับ
Your problem is our work.
Your problem is our work. Let us solve your case.
Let us solve your case.